ใช่จริงๆ เป็นคนไม่ดัดจริต คิดว่าโตขนาดนี้แล้วก็พอจะแยกแยะอะไรได้บ้างแล้ว ตื่นมาตอนเช้าดำก็จะมานอนอยู่หน้าบันไดนี้แหละค่ะ เขาก็ชอบที่จะให้วารุตาเล่นกับเขา เนาะเนาะดำเนาะเนาะดำเนาะดูเขาจะนอนเนี่ย นอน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 อ่ะนอนนอนนอนแล้วก็จับมือกันอ่ะจับมือกันเร็วๆจับมือกัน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 มาข้างหนูมาให้แม่เลย จับมือกันจับมือกันจับมือกัน จริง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 อ่ะจริงจริงจริงอ่ะจริงจริงจริง หมาเขาก็ต้องการความรักจากเราด้วยนะคะ ความรักความอบอุ่นที่ใครๆก็ต้องการแม้กระทั่งตัวของวารุตาเองค่ะ ไปไปเดี๋ยวแม่ไปตักบาตรนะคะ ไปตักบาตรกับวารุตาด้วยกันค่ะ วันนี้บรรยากาศดี มากๆเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายจนต้องวารุตาใส่เสื้อกันหนาวเลยค่ะ ไปกันค่ะลุยหาดอกไม้กันค่ะ บานบุรีค่ะ เพราะว่า เขาบานให้เราได้เก็บทุกวันเลย ตอนนี้ตี 5กว่าๆนะคะ ก็พอได้เห็นแสง ดอกไม้ดอกไหนที่สวยมาให้วารุตาแล้ว ขอให้ทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับการตักบาตรของวารุตาในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เปตนังอุปกัปปติอิตังปริตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา อานาติลีลัง
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วารุตาให้ดูชุดนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆทายนะคะว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่ เป็นชุดที่ถักทอด้วย ก็เรียกว่าไหมสีทอง แล้วเป็นชุดที่ พรีตก็เรียกว่ากระโปรงเป็นพรีต เป็นชุดพรีตทั้งตัวนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นกระโปรงพรีต เวลาเรายกขึ้นมา ก็จะเป็นกระโปรงพรีตแบบนี้ค่ะ ทำไมวันนี้จู่ๆวรุตามาโชว์ชุดให้ดู คืออย่างที่บอกนะคะว่าวรุตาเป็นคนที่ ชอบเสื้อผ้ามาก แล้วโอกาสที่เราจะได้ใส่เนี่ยคือมันน้อยมาก แล้วโชคดีตอนนี้ที่วรุตาได้ตื่นมาตักบาตรตอนเช้า พอเราได้ตื่นมาตักบาตรตอนเช้า เราก็เลยได้มีโอกาส แต่งตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ได้ใส่เสื้อผ้าที่เรามีอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอหลังจากที่ตักบาตรเรียบร้อยอะไรพวกนี้เรียบร้อยวรุตาก็จะกลายชุดมาเป็นชุดคนสวน ก็คือทำสวน คือจากที่เรามีเสื้อผ้าเยอะ วรุตาเป็นคนชอบเสื้อผ้า พอชอบอะไรเยอะๆ แล้วมันเกิดการสะสมเยอะโอกาสใส่มันก็มีน้อย แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าวรุตาซื้อเสื้อผ้าราคาไม่แพง ตัวนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆทายวรุตาไม่อยากจะบอกจริงๆ แต่คงจะบอกไว้ท้ายคลิปนะคะว่าชุดเนี้ยวรุตาซื้อมาเท่าไหร่ แล้วนานแค่ไหนแล้ว เดี๋ยวบอกไว้ท้ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้น และทำไมจู่ๆวันนี้ถึงได้ มาโชว์ชุดให้ดูเนาะ คือมีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า วรุตาน่ะดัดจริต แต่งตัวไม่เหมาะสมกับสถานที่ เออเนาะ คือสถานที่ก็คงจะเข้าใจว่าอยู่กับธรรมชาติเนาะ อยากให้แต่งตัวแบบธรรมชาติ เหมือนกับเป็นคนสวน ทำสวนอะไรประมาณนั้น แต่งตัวแบบธรรมดาเรียบๆง่ายๆ ไม่ใช่มาหู มานุ่งใส่ชุดเดิน ก็เรียกว่า เดินฉุยฉายเนาะ ฉุยฉายอะไรประมาณนั้น คือวรุตากำลังจะบอกว่าวรุตาน่ะจะมี เขาเรียกว่า โมเมนต์ของความเป็นผู้หญิงเนาะ อยากแต่งตัวสวยบ้าง เพราะว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามวรุตามาตลอดจะเห็นว่าวรุตาจะแต่งตัวแบบนี้น้อยมาก เพราะว่าเราต้องไปเก็บขวด การแต่งตัวสวยโอกาสไม่มี คือจะทำยังไงให้เราทะมัดทะแมง ทำอะไรเราแคล่วคล่องอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมีโอกาสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ความเป็นผู้หญิงมันก็เข้ามา แล้วเราก็เป็นคนชอบเสื้อผ้าด้วย เหมือนอย่างที่บอกไปตลาดนัดก็ซื้อ เห็นที่ไหนก็ซื้อ คือชอบ เมื่อชอบแล้วเราก็อยากจะใส่บ้าง โอกาสมันมีไหม มันก็มี แต่มีไม่ได้เยอะ เพราะว่าวรุตาเป็นคนชอบทำสวน ฉะนั้น พอมาอยู่ที่นี่มันก็เลยกลายว่าได้มีโอกาสตักบาตรก็เลยได้ใส่บ้าง แต่พอมาเจอคำคอมเมนต์ที่บอกว่าวรุตาดัดจริต คือจริงๆแล้วนะคะ วรุตาไม่ดัดจริตค่ะ คือเป็นคนชอบแบบนี้จริงๆ แล้วชอบสวนก็ชอบจริง คือทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากใจของตัวเองจริงๆ เราไม่ใช่คนที่เขาเรียกว่ามาเสแสร้งแล้วมาบอกเพื่อนว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือ ในจอนอกจอหรือว่ามุมไหนนั่นก็คือ ของจริง เพราะว่า วรุตาเป็นอายุเกือบจะ60แล้วนะคะ เราผ่านอะไรมาเยอะ เรา ไม่รู้ว่าจะเสแสร้งหรือว่า ไปทำไม เพราะชีวิตมันก็คือชีวิต แล้วชีวิตมันก็คือชีวิตเรา แต่เราพร้อมที่จะแบ่งปัน เพราะว่าการที่เรากว่าจะมาผ่านถึงจุดนี้เราผ่านวันเวลามันทำให้เราได้มีประสบการณ์เยอะ แล้วพอมีประสบการณ์เยอะ มันก็เลยอยากจะมาบอกมาเล่ามาก็เรียกว่ามานั่งคุยกันในฐานะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่แบบเข้าใจกัน เพราะว่าแล้วยิ่งวรุตาคือผ่านเมืองนอก พออยู่เมืองไทย จากเมืองไทยไปอยู่เมืองนอก จากเมืองนอกมาอยู่เมืองไทย ชีวิตคนเรามันก็เปลี่ยน ประสบการณ์เราก็เพิ่มมากขึ้น ความเข้าใจหรือความอะไรพวกนี้เราก็จะเข้าใจมากขึ้น มันก็เลยกลายว่า บางเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เจอ วรุตาเจอ หรือว่าหลายๆเรื่องที่เราวรุตาไม่รู้ วรุตาก็ถามเพื่อนๆพี่ๆอะไรเงี้ย ทุกคนก็แบบเมตตา ให้กับวรุตา ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่วรุตาซาบซึ้งในน้ำใจมาก เรื่องอะไรที่วรุตาไม่เข้าใจ พี่ๆเพื่อนๆน้อง นี่นะ วรุตานี่นะ มันเป็นอะไรที่ มันน่ารักอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่เราแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเกี่ยวกับจิตใจอ่ะ เคยคิดหลายครั้งนะคะว่าวรุตาแบบ อยากจะเลิกทำ YouTube อยากจะแบบ เวลาเราเจอคอมเมนต์อะไรที่มันแบบ แรงๆมาอะไรเงี้ย เราก็เออเราอยากจะหยุดนะ บางทีแบบการทำมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะคุณต้อง ถ่ายทำ คุณต้องตัดต่อ คุณต้องตอบอะไรเงี้ย แล้วเราก็มีความรู้สึก พอเรายิ่งทำ เรายิ่งมีความผูกพันกับพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ อะไรอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบเราไม่ได้อยู่คนเดียว เรามีอะไรเราแบ่งปันให้ เราพูดคุยกัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย มันความรู้สึกแบบ มันเปรียบเหมือนกับสายลมที่พัดมาแล้วทำให้เรารู้สึกแบบ ชื่นใจ อุ่นใจประมาณนั้น แล้วพอเจอคอมเมนต์ตัวนี้คือวรุตา คือแค่เป็นแค่ว่า มันสะดุด แต่วรุตาไม่ค่อยจะอะไรกับสิ่งเหล่านี้ เพราะถือว่าเรา มันมีทุกสิ่งทุกอย่างมันมี ดีแล้วก็ไม่ดีเนาะ เพียงแต่ว่า จะบอกว่าวรุตาคือเป็นตัวตนจริงๆ ไม่ได้แบบ มาดัดจริตนะ แล้วก็การแต่งตัว เหมาะกับสถานที่ไหม คือจริงๆแล้ววรุตาก็ว่าเหมาะเนาะ เพราะว่ามันบ้านเราอะ เรามีเสื้อผ้าจะใส่อะ แล้วเราก็ไม่ได้โป๊ไปตักบาตรอย่างเงี้ย เราไม่ได้โป๊แบบใส่เสื้อเอวลอย ใส่เสื้ออะไรเงี้ย ไปเข้าวัดเข้าวา ไปตักบาตรอะไรเงี้ย วรุตาก็ถือว่า มันก็ยังสุภาพอยู่อะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างกับเมื่อเราแต่งตัวแบบนี้กับธรรมชาติ เคยเห็นไหมคะที่เขาแต่งชุดกันสีขาวๆแล้วเดินไปตามทุ่งหญ้า ถือหมวกถืออะไรอ่ะ มันเป็นโมเมนต์ที่มันน่ารักมากอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ คือคนทำอ่ะเขามีความสุข แล้วคนดูเขามีความสุขด้วย เหมือนกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆบอกวรุตาแต่งหน้ามั่งสิ คนดูจะได้รู้สึกสดชื่นตาม อันเนี้ยคือวรุตาเข้าใจนะคะ เพราะว่าการที่เราได้เห็นอะไรที่มันเหมือนเราเห็นดอกไม้สวยๆ เราก็ รู้สึกสดชื่น เราเห็นดอกไม้เหี่ยวๆ จิตใจเราก็จะห่อเหี่ยวตามอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ก็เลยมีความรู้สึกแบบ คืออยากจะอธิบายว่าคือไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ คือวรุตาเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าใครที่ติดตามวรุตามานานนะคะ ก็จะเห็นว่า มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น อะไรที่ก็มาเล่า มีอะไรก็มาเล่ากันฟัง มีอะไรก็เหมือนอย่างที่บอกนะคะว่าเราเปรียบเสมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน อะไรที่แนะนำกันได้ก็แนะนำ อันไหนที่มาเล่ามาพูดมาคุยคือวรุตายินดีมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับเรื่องนี้วรุตาคิดว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนจริงๆของวรุตา มันไม่ใช่ทั้งข้างในและข้างนอก คือไม่ใช่จริงๆ เป็นคนไม่ดัดจริต แล้วก็แต่งตัวไม่เหมาะสมกับสถานที่วารุตาคิดว่าตัวเองเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะพอสมควรนะคะ รู้จักว่าสิ่งไหนที่ต้องทำ สิ่งไหนที่ไม่ต้องทำ แต่งตัวแบบไหนเหมาะสมกับสถานที่หรือเปล่าเนี่ย คิดว่าโตขนาดนี้แล้วก็พอจะแยกแยะอะไรได้บ้างแล้ว แล้วก็ยิ่งเรามาแต่งตัวแบบนี้ในสถานที่ที่เป็นบ้านเราอ่ะ มันเป็นอะไรที่วารุตาคิดว่าวารุตาไม่ มันคิดว่ามันเหมาะแล้วอ่ะ มันเหมาะแล้ว มันเหมาะกับที่อยู่ของเรา มันเหมาะกับบริเวณที่เป็นส่วนตัวของเรา เหมาะกับสิ่งที่เรามีอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายวารุตาอยากจะบอกว่า ชุดตัวนี้ที่ให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะคะ ชุดที่ถักด้วยไหมสีทอง วารุตาเป็นคนชอบสีทองมาก ตุ้มหูก็สีทอง ชุดนี้นะคะ วารุตาซื้อมาเมื่อ ตีไปเลยนะคะว่า เกือบ 30 ปีที่แล้ว โห นานมาก บอกได้เลยนานมาก อยากให้ดูอีกรอบหนึ่งสวยมาก เกือบ 30 ปีที่แล้ววรุตาซื้อที่ตลาดนัดสะพานใหม่ วรุตาอยู่ที่สะพานใหม่เมื่อก่อนนะคะ ตลาดนัดสะพานใหม่และชุดนี้อยู่ในราคาแค่ 20 บาทเท่านั้นเอง 20 บาทแต่ได้ชุดสวยโดนใจแล้ว เป็นชุดที่วรุตาเคยเห็นดาราฮอลลีวูดเขาใส่ในงานกาล่าเดินอยู่บน พรมสีแดง แล้ววรุตาเดินอยู่บนดินได้โอกาสใส่ชุดแบบนี้ในราคาที่เราจับต้องได้อะ แล้วมันเข้ากับพอดีกับตัวของวรุตาน่ะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็แต่งตัวก็เหมาะกับธรรมชาติ แต่งตัวไม่แพง แต่ดูดีดูหรู <laughs> คือจริงๆแล้วเหมือนอย่างที่บอกนะคะ วรุตาจะเป็นคนเน้นเสื้อผ้าไม่แพง ขอเพียงแต่ว่ามันเข้ากับตัวเรา เข้ากับบุคลิกของเรา เราไม่จำเป็นต้องไปแต่งตัวแพงนะคะ เปลืองเงินค่ะ ของดีราคาถูกมีเยอะเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมสุขกายสุขใจแล้วก็สุขเงิน 3 อย่างนี้ วรุตาย้ำเสมอนะคะ เพราะว่าเป็นความปรารถนาจากใจของวรุตาจริงๆ ที่อยากส่งไปให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย